หญิงสาวผู้ลึกลับผู้ซึ่งกลมกลืนไปกับเงามืดได้อย่างไร้วี่แววให้มองเห็น ราวกับว่านางพูดกับมันได้เลยอย่างไงอย่างนั้น เธอคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับกำแพงมุมห้องมากที่สุด แต่ไม่ชอบใช้นิ้ววาดลวดลายประหลาดๆบนพื้นผิวของกำแพงที่เธอไปเยือน เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้โดดเดี่ยวแต่อย่างใด เนื่องจากเธอมีสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนที่เชื่อใจ ม้าสาวผู้ชื่นชอบในกาแฟมากกว่าสิ่งใด เธอมักจะจิบมันเป็นประจำอย่างช้าๆ เพราะถ้าดื่มรวดทีเดียวหมด มันจะปวดท้องเอา ที่ท่านได้ฟังไปเมื่อครู่คือโปรไฟล์คร่าวๆของ Manhattan Cafe ผู้มืดมน ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกันในวันนี้ เริ่มมาที่ลักษณะภายนอกที่ปรากฏในเมครับ แมนฮัตตันเป็นม้าผู้เงียบขรึมมาพร้อมกับผมยาวสีดำสนิท ที่ปลายผมนั้นตัดเรียบตรงอย่างเป็นระเบียบ มีหน้าม้ายาวพาดไปตรงกลางใบหน้าถูกปัดไปด้านข้างจนปิดตาซ้าย และมีจะงอยเส้นใหญ่สีขาวโค้งอยู่เด่นๆ เธอสวมต่างหูสีทองที่มีจี้ทรงกระบอกสีฟ้าน้ำทะเลประดับอยู่ที่หูขวา เธอมีดวงตาสีเหลืองอ่อน พร้อมรูม่านตาสีดำเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกน่าขนลุกเล็กน้อย เป็นม้าที่ชอบดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ ที่มีชุดแข่งเป็นการสวมเสื้อคลุมตัวยาวสีดำยาวถึงเข่า ตกแต่งด้วยลวดลายสีทองอย่างประณีตทั้งสองข้าง และมีกระเป๋าสีทองใต้เสื้อคลุมเป็นเสื้อแขนยาวสีดำที่มีแถบสีทองที่ปลายแขน พร้อมถุงมือสีดำ โดยที่ใต้เสื้อคลุมเธอสวมเสื้อเชิ้ตปกสีขาว ผูกเนคไทสีเหลืองที่ปลายมีลายแถบสีดำ และมีดาวสองดวงสีฟ้าน้ำทะเลกับสีดำประดับอยู่ตรงกลาง รอบคอของเธอมีโชกเกอร์สีดำเรียบๆที่สังเกตเห็นยากแท้อยู่ตรงนี้ครับ เธอสวมกระโปรงจีบสีดำ ตกแต่งด้วยลวดลายสีทองและมีขอบสีขาวรอบชายกระโปรง รอบเอวมีเข็มขัดสีดำพร้อมโซ่ทองคล้องทับเสื้อไว้ สำหรับช่วงขาลงไปเธอจะสวมถุงน่องสีดำ โดยที่หน้าแข้งขวามีลายเพชรสีทองประดับอยู่ และเธอสวมรองเท้าสีขาวแบบโลเฟอร์เรียบๆที่มีส้นสีดำ เธอเกิดเมื่อ ห้า มีนาสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนครับ หรือ ห้า ฟุตกับอีกประมาณ ศูนย์จุดแปด นิ้ว ส่วนขนาดรองเท้าที่เธอสวมก็ ยี่สิบสอง เซนครับ พักอยู่ที่หอพักมิโฮะ และมักจะแทนตัวเองว่าฉันหรือว่าวัตชิแบบสุภาพทั่วไป และมักเรียกเทรนเนอร์อย่างเราๆว่าคุณเทรนเนอร์หรือเทรนเนอร์ซังนั่นเองครับ โดยให้เสียงภาษาญี่ปุ่นคือคุณโยอิโอกุระครับ ต่อกันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครกันครับ เริ่มด้วย agnes tachyon เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนสนิท หรือว่าคู่แข่งไหม ก็ไม่เชิงนะ ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยมาก โดยตัวทาคิยอนมักจะตามตื้อแมนฮัตตันของเราให้เป็นหนูทดลองของนางอย่างเสมอๆ เอาง่ายๆครับคือหาของแปลกมาให้ลองเป็นประจำนั่นแหละ ซึ่งแต่ละอย่างคาเฟ่ของเราก็ต้องขอผ่านแทบจะทุกครั้งครับ ใครจะไปลองฟะ แถมคาเฟ่ยังคอยช่วยให้ทาคิยอนไม่ให้เจอกับปัญหามากมาย ก็นะอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันบ้างแหละ ทั้งสองได้เปลี่ยนห้องเรียนร้างให้กลายเป็นที่พักผ่อนหรือห้องทดลองร่วมกัน ส่วนในชีวิตจริงทั้งคู่เจอกันในการแข่งหลายครั้งด้วยกันครับ ต่อด้วยจังเกิลพ็อกเก็ต เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับคาเฟ่และยังเป็นคู่แข่งกันอีกด้วย ตามต่อครับกับดันสื่อเฟลม เช่นเดียวกันกับจังเกิลพ็อกเก็ตครับ ทั้งคู่คือเพื่อนร่วมชั้นรวมถึงเป็นคู่แข่งเช่นกัน สุดท้ายครับกับยูกิโนะบิจิน เธอเป็นเพื่อนและ roommate ของคาเฟ่ ทั้งสองมักใช้เวลาร่วมกันอยู่บ่อยๆ และดูเหมือนว่าความร่าเริงสดใสดุจดวงอาทิตย์ของบิจินจะทำให้คาเฟ่ของเราคลายเครียดได้อีกด้วยนะ จงรับพลังบวกของข้าไปซะคาเฟ่ ต่อกันที่ข้อมูลของ Manhattan Cafe ในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่าครับแมนฮัตตันเป็นม้าที่ลงแข่งในระดับ จี หนึ่ง ระยะทางไกลเยอะมาก หลังจากที่พ่อของ Manhattan Cafe อย่าง Sunday Silence เสียชีวิตไป ตัวแมนฮัตตันก็ได้กลายเป็นพ่อพันธุ์ชั้นนำคู่กับ Agnes Tachyon ครับ โดยโปรไฟล์คร่าวๆของม้าตัวนี้คือเริ่มวิ่งแข่งเมื่ออายุครบ สาม ขวบในปี สองพันหนึ่ง เป็นม้าที่พัฒนาฝีเท้าของตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดฤดูกาล โดยชนะการแข่งขันในระดับเล็ก สาม รายการ ก่อนที่จะกลายเป็นม้าระยะไกลชั้นยอดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในวัย สี่ ปี เขาชนะในรายการเทนโนโชและไปแข่งขันในรายการ
Prix de l'Arc de Triomphe.
Prix de l'Arc de Triomphe หรือการแข่งขันระดับนานาชาติในฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นม้าตัวนี้ก็ถูกปลดระวางจากการแข่งไปเป็นพ่อพันธุ์ชั้นเลิศในภายหลังนั่นเอง มีแต้มขาวแคบๆบนหน้าผาก เป็นม้าที่เกิดและเติบโตที่เมืองชิโตเซะ จังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ถูกเลี้ยงโดยชาไดฟาร์ม และมีเจ้าของคือคุณคิโยชินิชิคาวะ แมนฮัตตันเป็นลูกม้าของพ่อพันธุ์ชื่อดังอย่าง Sunday Silence จาก ยู เอส เอ ซึ่งเป็นผู้ชนะในรายการ Kentucky Derby ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ก่อนจะถูกส่งมาทำหน้าที่เป็นพ่อพันธุ์ในญี่ปุ่น ซึ่งเขากลายเป็นแชมป์พ่อพันธุ์ติดต่อกันถึง สิบสาม ปี อันนี้ของ Sunday Silence นะ ซึ่ง Sunday Silence ได้ให้กำเนิดม้าตัวตึงมากมายครับ เช่น Deep Impact Stay Gold Heart Cry Tenno Rob Roy และ Neo Universe เอาง่ายๆครับคือฝั่งพ่อตึงมากๆนั่นเอง ต่อกันที่ฝั่งแม่ครับอย่าง Saddle Change เป็นม้าที่เคยชนะในการแข่งขัน สาม รายการในไอร์แลนด์ ก่อนจะถูกส่งมายังที่ญี่ปุ่นเพื่อเป็นแม่พันธุ์ โดยเธอสืบสายเลือดมาจากแม่พันธุ์ระดับตำนานของเยอรมันครับที่ชื่อ
Schwarz-Blau-Rot.
Schwarz Blauhut ออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของม้าชื่อดังมากมายครับ เช่น Scachi Slip Anchor Stay Selita Star Grape และ Buena Vista ครับ เมื่อครั้นยังเป็นลูกม้า Manhattan Cafe ถูกนำออกประมูลในงาน เจ อาร์ เอช เอ Select Sale และถูกซื้อไปในราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านกับอีก ห้าแสนเยน ม้าตัวนี้อยู่ในความครอบครองของเคนนิชิกาวะ และถูกส่งให้ฟุโตชิโคจิมะเป็นเทรนเนอร์ให้ในภายหลัง และมีผู้ขี่ชื่อมาซาโยชิเอบินะ ซึ่งขี่ สิบ ครั้งด้วยกัน และก็ยังมีผู้ขี่อีก สอง คนด้วยกันนะ ซึ่งก็คือฮิโรชิคาวาชิ และโซนิฮอนยานากิ ทั้งคู่ที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยได้ขี่แมนฮัตตันของเราเนี่ยหนึ่งครั้งด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ประวัติของม้าตัวนี้ในปี สองพันหนึ่ง กันครับ ในปีนี้แมนฮัตตันของเราอายุครบช่วง สาม ปี แมนฮัตตันเริ่มการแข่งในระดับ maiden ด้วยระยะทาง สองพัน เมตรที่สนามแข่งม้าโตเกียว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม โดยแมนฮัตตันจบอันดับที่ สาม จากม้าทั้งหมด สิบห้า ตัว เป็นรองที่ม้าชื่อ Treasure ต่อมาแมนฮัตตันก็ได้คว้าชัยชนะครั้งแรกในชีวิตได้ในการแข่งขันแบบเดียวกันครับด้วยระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรที่สนามเดียวกันเพียง สิบสอง วันต่อจากการแข่งรอบที่แล้วเท่านั้น โดยเอาชนะม้าที่ชื่อไอซาวฮีทไปได้ หลังจากนั้นตัวแมนฮัตตันก็ถูกขยับขึ้นไปในการแข่งในระดับที่สูงขึ้นในรายการเกรดที่สองครับอย่างโคชิฮายาอิโชซึ่งเป็นการแข่งทดสอบที่สำคัญก่อนที่จะไปแข่งซาสึกิโชครับหรือเทียบเท่า สองพัน กินิสของญี่ปุ่น ด้วยระยะทาง สองพัน เมตร ที่สนามแข่งม้านากายามะเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม และจบไปด้วยอันดับที่ สี่ ตามหลังม้าที่ชื่อ Agnes Tachyon ในการแข่งสุดท้ายของช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยตัว Manhattan Cafe ไม่สามารถคว้าอันดับได้เลย หรือก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มม้าอันดับต้นๆนั่นแหละครับ โดยแพ้กับม้าที่ชื่อเซนอกฟรีในรายการอัสเลียโชที่สนามแข่งม้าฮันชินในเดือนเมษายนครับหลังจากพักการแข่งขันไปเกือบ สี่ เดือน Manhattan Cafe ก็กลับมาอีกครั้งในเดือนสิงหาคม โดยลงแข่ง สอง รายการที่สนามแข่งม้าซัปโปโร แมนฮัตตันชนะในรายการฟุราโนะโทคุเบสึด้วยระยะทาง สองพันหกร้อย เมตรเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม และคว้าชัยชนะอีกครั้งในรายการอาคาโนะโทคุเบสึซึ่งแข่งในระยะทางเดียวกันเมื่อ สาม สัปดาห์ถัดมาหลังจากการแข่งฟุราโนะนั่นเองต่อมาในวันที่ สิบหก กันยายน เขาถูกขยับขึ้นไปแข่งในระดับเกรดสองในรายการ เอส ที ไลคิเนนด้วยระยะทาง สองพันสองร้อย เมตร ที่สนามแข่งนากายามะ และจบอันดับที่ สี่ จากม้าทั้งหมด สิบหก ตัว เป็นรองแค่ชินโคคาริโด เทรเชอร์ และลอร์ดฟอเรสเตอร์เพียงเท่านั้น จากนั้น Manhattan Cafe ก็ถูกส่งไปในการแข่งระดับที่สูงขึ้นอีก หรือก็คือเกรดหนึ่งนั่นเอง ในรายการคิคุกะโชด้วยระยะทาง สามพัน เมตร ที่สนามแข่งม้าเกียวโตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยแมนฮัตตันเนี่ยเป็นม้านอกสายตาครับ ซึ่งในสนามเนี่ยมีม้าทั้งหมด สิบห้า ตัว เอาง่ายๆครับ คือไม่ใช่ตัวเต็งในการแข่งครับ ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย ซึ่งคู่แข่งของแมนฮัตตันในช่วงระยะเวลานั้นก็คือจังเกิลพ็อกเก็ตและดันสื่อเฟรมเนี่ยเคยเป็นม้าอันดับหนึ่งและสองในการแข่งขันโตเกียวยูชุนเจแปนิสเดอร์บี้ซึ่งดูท่าจะเป็นตัวเต็งในการแข่งนี้ซะมากกว่า โดยในการแข่งขันครั้งนี้ม้าที่ชื่อ Minor Desperate ออกนำตั้งแต่เริ่มต้นการแข่ง และตั้งจังหวะช้าๆ โดยเทรนเนอร์เอบินาวางตำแหน่งของ Manhattan Cafe ไว้ด้านหลังม้านำทางด้านใน ในช่วงทางตรงสุดท้ายเนี่ยตัว Manhattan Cafe เร่งแซง Minor Desperate และคว้าชัยชนะไปด้วยระยะห่างครึ่งตัวม้า โดยม้าที่เป็นตัวเต็งหลายตัวที่ถูกเล็งไว้เนี่ยแทบไม่มีโอกาสได้เร่งแซงเลยนะเหลือจะเชื่อ โดยหลังจากการแข่งขันตัวเทรนเนอร์ฟุโตชิโคจิมะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่ผมเห็นจังหวะออกตัวและเห็นแมนฮัตตันเข้าโค้งในรอบแรก ผมก็คิดว่าเรามีโอกาสชนะแล้ว แมนฮัตตันดูสงบนิ่งมาก ในขณะที่ตัวอื่นดูจะรับมือกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ดีนัก ผมรู้ว่าเรามีม้าที่เหมาะกับจังหวะแบบนี้ และระยะทางเช่นนี้เนี่ยดีที่สุดแล้ว Manhattan Cafe เป็นหนึ่งในม้าที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันอาริมะคิเนนที่สนามแข่งม้านากายามะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ม้าตัวนี้ต้องแข่งกับม้าที่มีอายุมากกว่าตน โดยในการแข่งครั้งนี้แมนฮัตตันของเราจะต้องเจอกับม้าตัวตึงอีกหลายตัวด้วยกัน เช่น ที เอ็ม Opera O ที เอ็ม Ocean ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นผู้ชนะในรายการ Hanshin Juvenile Fillies โอกาโช และชูกาโชเลยนะ สามรายการเนี่ย และนาริตะท็อปโรดตัวนี้เป็นผู้ชนะในรายการคิคุกะโชในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ชินโคคาริโด เมโชโดโตะตัวนี้เป็นผู้ชนะในรายการทาคาราสุกะคิเนนและ To the Victory ตัวนี้เป็นผู้ชนะในรายการ Queen Elizabeth the Second Commemorative ครับ โดยที่ในระหว่างการแข่งขันตัวจ็อกกี้อย่างคุณเอบินะ เขาควบคุมจังหวะของแมนฮัตตันไว้ในช่วงต้น ก่อนจะเร่งฝีเท้าในช่วงท้าย จนสามารถแซงขึ้นนำในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยไปได้ ด้วยระยะห่าง หนึ่ง ช่วงตัวเศษ หรือ หนึ่ง ช่วงตัวกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวม้า โดยมีอเมริกันบอสเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง และ To the Victory ตามมาเป็นอันดับที่สาม ห่างไปอีกเพียงแค่คอเดียวเท่านั้น ต่อที่ประวัติในปี สองพันสอง ครับ ปีนี้แมนฮัตตันอายุครบ สี่ ปีด้วยกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันสอง Manhattan Cafe ของเราเริ่มต้นฤดูกาลที่สอง ด้วยการแข่งขันในรายการนิเคโช ระดับเกรดสองที่สนามนากายามะ โดยที่แมนฮัตตันเป็นตัวเต็งในการแข่งครั้งนี้ทว่ากลับจบการแข่งขันด้วยอันดับที่หกจากม้าทั้งหมด แปด ตัว แพ้ให้กับม้าที่ชื่อ Active Bio ในการแข่งถัดมาแมนฮัตตันเป็นหนึ่งในม้าทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่ลงในการแข่งรายการเทนโนโชในช่วงฤดูใบไม้ผลิโดยระยะทาง สามพันสองร้อย เมตรที่สนามเกียวโตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โดยที่ในการแข่งครั้งนี้มีตัวเต็งคือนาริตะท็อปโรด ส่วนแมนฮัตตันของเราก็เป็นตัวเต็งรองลงมาครับ ซึ่งในการแข่งครั้งนี้ตัวแมนฮัตตันก็ได้จ็อกกี้คนดีคนเดิมครับ อย่างคุณเอบิดะมาขี่ให้เช่นเคย ส่วนผลการแข่งขันในครั้งนี้คือตัวแมนฮัตตันคว้าชัยเหนือจังเกิลพ็อกเก็ตและนาริตะท็อปโรดด้วยระยะห่างเพียงหนึ่งช่วงคอของจังเกิลพ็อกเก็ตและหนึ่งช่วงตัวจากนาริตะท็อปโรดเท่านั้นหลังจากการแข่งในครั้งนี้ตัวแมนฮัตตันของเราก็พักการแข่งไปจนถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วง และถูกส่งไปยังยุโรปเพื่อเข้าแข่งในรายการ Prix de l'Arc de Triomphe ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด โดยระยะทาง สองพันสี่ร้อย เมตรที่สนามรองแชมป์ณฝรั่งเศสเมื่อวันที่ หก ตุลาคมครับ โดยในการแข่งนี้ตอนเข้าสู่ทางตรงช่วงสุดท้ายแมนฮัตตันของเราไม่สามารถเร่งฝีเท้าได้ จึงจบการแข่งด้วยอันดับที่ สิบสาม จากทั้งหมด สิบหก ตัวครับ โดยผลประกอบการทั้งหมดของแมนฮัตตันเนี่ยคือวิ่งทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ชนะ หก แพ้ หก ซึ่งมีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสองล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พัน เจแปนเยนครับ โดยชนะลีกใหญ่ๆในรายการ สองพันหนึ่ง คิกาโช จี หนึ่ง สองพันหนึ่ง อาริมะคิเนระดับ จี หนึ่ง สองพันสอง เทนโนโชสปริงระดับ จี หนึ่ง และได้รับชื่อเสียงอย่างล้นหลามครับในรายการ สองพันสอง เจ อาร์ เอ Award for Best Older Male Horse และ สองพันเก้า Japan Comprehensive Leading Sires ต่อด้วยชีวิตหลังจากแขวนเกือกของม้าตัวนี้กันครับ Manhattan Cafe ของเราก็ได้กลายเป็นม้าพ่อพันธุ์ที่สถานีเพาะพันธุ์ชาไดสเตเลียนสเตชันณฮอกไกโด โดยแมนฮัตตันก็ได้มาแทนที่พ่อของเขาที่เสียชีวิตไปครับอย่างซันเดย์ไซเลนซึ่งตัวแมนฮัตตันของเราก็เคยเป็นพ่อพันธุ์ชั้นนำของญี่ปุ่นในปี สองพันเก้า อีกด้วยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลของ Manhattan Cafe ผู้มืดมนจาก Uma musume เช่นเคยครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพผลงานของผมนะ และขอขอบคุณข้อมูลจาก Uma musume วิกิแฟนดอมและวิกิพีเดียสำหรับข้อมูลดีๆเช่นกัน ขอให้สนุกกับสาวม้าและตัวละครที่คุณรักต่อไป อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันละ สวัสดีครับ